สวัสดีครับผมท็อปโตโยต้านะครับวันนี้ก็จะมีส่งมอบนะครับรถ Avanza นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ Avanza ตัวนี้เป็น Avanza ตัวท็อปนะครับผมราคาอยู่ที่หกแสน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม เป็นรถรุ่นที่ในส่วนของ ทางลูกค้านะครับ หรือว่า ผู้ใช้รถเนี่ยอาจจะมองข้าม ไปเอ๊ะไม่สวยหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยมันใช้ดีจริงไหม ข้างในมันมีอะไรบ้างโอ้ดูเชยเพราะว่า Avanza ก็อยู่กับเรามานานนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการอะไรมามากมายเหมือนกัน นะครับพอมาถึงตัวนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นอ่า Avanza หนึ่งจุด ห้า จี นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมแบบนี้นะครับให้สองลูกนะครับอ่าดูครับดูความสวยงามครับ นี่คันใหญ่มากๆแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้น นะครับ ดูเป็นรถครอบครัวที่อ่าเหมาะกับการใช้งาน ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่าและอเนกประสงค์มากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับในส่วนตัวนี้ถือว่า คุ้มเหมาะอยากให้อ่าใครที่สนใจรถครอบครัวสักคันหนึ่งนะฮะ ราคาที่จับต้องได้อยากให้ คิดถึงเจ้าตัว Avanza เลย นะครับว่า มันเหมาะจริงๆในในรถที่เป็น อ่าขนาดไม่ใหญ่มาก ราคาไม่แรงมาก แต่ออปชั่นถือว่าให้มาครบ อ่ามีประโยชน์การใช้สอยอะไรที่ค่อนข้างครบครันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับภายในเจ้าตัว Avanza นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างอ่าหนึ่งก็มีจอตัวนี้ก็จะมีจอนะครับ มีจอแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับผมก็จะเป็นตัวท็อปนะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับผม อ่าเป็นคอนโซลกลางนะครับ อ่าสวยงามมากเลยที่พวงมาลัยล่ะมีอะไรที่พวงมาลัยก็จะมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับนี่ตรงปุ่มนี้ นะครับ ดูสวยงามมากๆนะครับหน้าจอนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่า กระจก ก็เป็นแบบไฟฟ้าพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกมองข้าง นะครับ สวยงามครับ ครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมารับประมาณแปดโมงเช้านะครับผมวันนี้เบาะนะครับอ่าตอนแรกเป็นเบาะผ้ามาทีนี้เราจัดแคมเปญนะครับ ก็ให้เลย เบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บแดง สวยงามหรูหรานะครับ ทั้งสามแถวเลยนะครับ อ่าดูสวยงามมากๆเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับ อ่า นี่ ภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับ อ่ามีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับคนที่นั่งมาก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมตรงนี้ นี่เบาะแถวที่สาม นะครับ พื้นที่การใช้สอยก็ถือว่าเยอะนะครับตรงนี้เรา เราจึงพับเบาะนี่ครับ แถวที่สาม ถือว่ากว้างมากๆนะครับ เหมาะมากๆที่จะเป็นรถครอบครัวนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับอีกอย่างหนึ่งมีความคุ้มค่าอยู่ในตัวเอง นะครับบางคนอาจจะมองข้ามไปว่าแวนซ่ามันเชยมันไม่สวยมันไม่อะไรนะครับ แต่รับประกันครับผมคุ้มค่าแน่นอนราคา นี่จับต้องได้ครับ อ่า ครับภายในนะฮะดูไม่แพ้รถใหญ่เลยครับผมไม่แพ้รถใหญ่เลยไม่แพ้ Fortuner Innova หรืออ่ารถเจ็ดที่นั่งของค่ายอื่นๆเลยนะครับผมตัวนี้ สามารถพับปรับเบาะได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ อ่ะไม่เห็นภาพเดี๋ยวพับอีกที อีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ เอาแบบ ลงคลิปแบบไม่ไม่ตัดต่อเลย <laughs> เอาแบบให้เห็นจริงๆว่า เอ๊ะมันใช้ใช้งานแบบนี้ได้จริงๆนะ นี่ครับ หรือจะไปไหนมาไหนสี่คน ก็พับออกไป สามารถเก็บสัมภาระได้ กว้างมากๆถือว่าเยี่ยมเลยครับ ตัวนี้ แคมเปญนะครับเราก็ จัดให้กับลูกค้าเราแถมเบาะหนังให้ เราแถมเบาะหนังให้ลูกค้าด้วย นะครับ ดูฝั่งผู้โดยสารคนนิ้วโผล่ <laughs> นิ้วโผล่หลายรอบเลย ถ่ายทำคนเดียวนะครับไม่มีใครถ่ายให้นะครับ ก็จะมี กล้องนะครับ อ่าบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแคมเปญที่จัดให้กับลูกค้า ในส่วนของเจ้าตัวเวนซ่า ครับเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆครับอ่าบางคนอาจจะมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วถ้าลองใช้จะติดใจมากๆนะครับ รถค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็โอเคกับราคาที่แสนจะถูก ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับติดต่อกันมาได้นะครับ ยินดีให้บริการจองออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะครับรับ ในส่วนของ การดูแลลูกค้านะครับ ครับผมสุดท้ายก็ในส่วนของตัวแคมเปญนะครับก็ สอบถามกันมาได้นะครับว่าตอนนี้มีแคมเปญอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใช้เงินดาวน้อยหรือว่าจะมีการ ดาวสิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดาวศูนย์ ก็สอบถามกันได้คุณสมบัติทั่วไปนะครับผมก็อ่า ได้ทุกอาชีพนะครับส่วนมากได้ทุกอาชีพบางคนอาจจะ มองว่าเอ้ยเราอาชีพแบบนี้รายได้เท่านี้เราจะซื้อรถอะไรได้บ้างสอบถามกันเข้ามาครับสอบถามเข้ามาก่อนเพราะว่า เรา ได้ทุกรุ่นนะครับ เรามีความเป็นเป็นต้องใช้รถ เราก็ อ่าสอบถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะคุณท็อปอ่า สนใจรุ่นนี้ อ่า มีงบประมาณเท่านี้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับยินดีมากๆเลยให้คำปรึกษานะครับทุกรุ่นนะครับผมยาริสก็มีครับ อ่าใช้เงินออกไม่ถึงไม่ถึงพันนะครับหลักร้อย นะครับ ตัวแคปก็ออกหลักร้อยเก้าร้อยกว่าบาทหรืออาจจะเป็นฟรีดาวได้หมดเลยนะครับทุกอาชีพนะครับสอบถามได้นะครับไม่ต้องกลัวครับยินดีให้บริการเพราะว่า เราเข้าใจลูกค้านะครับว่าจะซื้อรถแต่ละคันอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องคิดเยอะกันนิดหนึ่งดูแคมเปญเปรียบเทียบนะครับผมแต่ที่สำคัญคือ บริการหลังการขายนะครับที่ผมอยากจะบอกได้เลยว่าคือ ให้ติดตามกันแล้วกันว่าผมบริการดียังไงบริการแบบไหนนะครับ ยินดีให้บริการเลยให้ทุกคำปรึกษาอันไหนตอบได้ตอบอันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้นะครับเพราะตรงเนี้ยขายรถมากว่าสิบปีนะครับผมก็ อยากให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมได้รถที่เหมาะนะครับกับการใช้งานของตัวเองและรถที่ดีนะครับผม รวมทั้งมีการอ่า รับเทิร์นรถเก่า นะครับผมก็ก็มีบริการให้ อ่าบางคนถามว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดทำยังไง ยืนยันตัวตนครับ add ไลน์แลกเบอร์ตรวจสอบผมได้นะครับมีเบอร์โชว์รูมให้โทรสอบถามเข้ามาเลยว่าเอ้ยมีเซลล์คนนี้อยู่ไหมมีผู้จัดการคนนี้อยู่ไหม ถามได้นะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้จ่ายเงินการจองเนี่ยเราโอนจองเข้าบริษัทนะครับ อ่า ทั่วประเทศเรารับไปทำสัญญาให้ นะครับ เรารับ ไป ส่งได้ นะครับอยู่เขตพื้นที่ไหนนะครับผมถ้าไม่ติดในเรื่องของโควิดตอนนี้เนาะ อ่าเราทำได้มีหมดนะครับมีตั้งแต่อ่า รถ ยาริสอ่า Revo นะครับ Corolla Cross Fortuner Legender สองจุดสี่ สองจุดแปด เรามีหมดนะครับ ตอนนี้เราเราพร้อมส่งมอบเลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากนะครับผมให้ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ทำเพราะว่างานยุ่งมาก ห่างไปหลายเดือนเลย ก็ตอนนี้ก็อยากจะมาทำนะครับ ก็อาจจะเป็นการ ลงแบบนี้เลยนะครับ เพียวๆ พูดกันเน้นๆ ชัดๆ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ไลน์ไว้ให้นะครับปรึกษาฟรีนะครับ ไม่ไม่คิดเงิน อ่าปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้นะครับผมหรือปรึกษาเรื่องในส่วนของปัญหาของรถอะไรก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ท็อปนะครับผมโตโยต้าก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย